เอาบรรยากาศงามๆวิวสวยๆมาฝากครับพ่อแม่พี่น้อง ภาพอาจสิบ่ชัดปานใดเด้อครับผม อยู่ทางพุ่นบ่แน่ใจเด้อครับน่าจะเป็นภูบ้านคำบากครับพี่น้อง หรือภูนาจะหลวยผมก็บ่แน่ใจครับ น่าจะเป็นโซนน่าจะหลวยครับผม เพราะว่าผมก็อยู่ภูจองครับ ความสูงก็สูสีกันครับกับภูที่แนมเห็นครับผม
สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาเบิร์ดสุผู้สุคนครับ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทั้งในประเทศและต่างประเทศครับผม
มื้อนี้พาขึ้นภูพี่น้อง
ขึ้นภูจองครับมื้อนี้วันที่เท่าไหร่แม่น้ำมนต์
28
นะ29ครับพี่น้อง
<laughs>
วันที่29 มิถุนายน
บ่ได้บอกเลขเด้อพี่น้องอย่าเข้าใจผิดได้
2566ครับมื้อนี้พาแม่น้ำมนต์กับพ่อแม่พี่น้องขึ้นมาภูจองครับพี่น้องมารอเล็มเห็ดครับ
จักสิหมานหรือบ่หมานพี่น้องเอ้ย
บ่ฮู้ว่าสิหมานหรือบ่หมานแต่ว่าตอนนี้ครับนี่พี่น้องผมให้เบิ่งนี่ครับคันบ่ได้เห็ดก็สิรอเล็มดอกหว่านนี่แหละครับพี่น้องคล้ายๆดอกกระเจียวครับ
นี่
สิเอาไปต้มแจ่วครับมื้อแลงคันบ่ได้เห็ดก็ได้
สุดยอดความแซ่บคือกันพี่น้อง
เดี๋ยวไปลุ้นไปชมกันครับว่าสิได้สิหมานหยังบ่มื้อนี้ไปครับผม ครับพี่น้องครับภูจองนี่ก็อยู่ในเขตตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีเด้อครับผมก็พี่น้อง FC ท่านใดฮู้จักป่าฮู้จักโซนนี่ก็มาเลาะเบิ่งเห็ดเบิ่งหยังได้ครับพี่น้อง แต่ว่าท่านใดบ่ฮู้ป่าบ่ฮู้หยังก็บ่อยากให้มาปานใดครับย้านหลงครับ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจากคนตกปลาหาเห็ดครับผมเดี๋ยวไปลุ้นนำกันยาวๆเด้อครับมื้อนี้เป็นกำลังแรงใจพ่อน้ำมนต์กับแม่น้ำมนต์เนี่ยครับว่าสิได้สิหมานอิหยังบ่มื้อนี้ ไปครับ นี่ครับพี่น้อง นี่คือต้นดอกหว่านเด้อครับบ่แม่นต้นดอกกระเจียวเด้อครับผม มีดอกหนึ่งครับ ดอกน้อยๆนี่ครับพี่น้องเอาไปต้มแจ่วกินกับแจ่วกินกับป่นก็ได้ครับพี่น้องแซ่บคือกันครับ หรือว่าสิเอาเป็นหนึ่งใส่ปลาก็ดีครับผม ยังงามอยู่ครับดอกนี้ นี่ครับพี่น้อง ยังบ่ทันได้เข้าป่าเห็ดเด้อครับ ยังเลาะเก็บดอกหว่านอยู่ครับผม ดึงยางนี่จักหน่อยครับ อุ้ยได้แบบยาวเลยครับดอกนี้ ยังงามอยู่ครับ พี่น้องครับหมานแล้วครับบัดนี้ดอกแรกแหกหมานครับ
บุ้ยพี่น้องเอ้ยขอบุยในเด้ออีกแล้ว
เห็ดเพิงบักหว่าหรือว่าเห็ดเพิงแต่ครับพี่น้องบางคนก็เอิ้นเห็ดเพิงเขากำครับ
เขามาแล้ว เขามากับมาเลยพี่น้องเอ้ย
บางหันเลาะพะลานครับเลาะเก็บดอกหวานบัดนี้เขาป่าเห็ดแล้วครับ
บุ้ยแข็ง คุณนาพี่น้องเอ้ย
ดอกงามอยู่ครับผม
ไปหามือมัน
ไปครับพี่น้อง
พี่น้อง
เห็ดหยังแม่น้ำมนต์
เฮ็ดเฟิงข้ามค่ะ
ป๊าด
อุ้ยดอกงามแม่งเด้อพี่น้องเด้อ
มีหมู่บ่น้อบาดนี้
นั่นขาตันนี่แหละพี่น้อง อุ้ย
ย้านแต่บ่มีหมู่แล้วพี่น้อง
แต่ว่าดอกเดียวพี่น้อง
เดี๋ยวหาเบิ่งหมู่เพิ่นก่อนครับ
หาเบิ่งบัดนี้
ไปครับผม
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ย่างมาไกลเติบพี่น้อง
ย่างมาจนเมื่อย <laughs> เห็ดเผิงบักหว่าครับหรือว่าเห็ดเผิงเขากำเห็ดเผิงแต่แล้วแต่ผู้เอิ้นครับผม ดอกงามๆเลยครับ
แต่ละบ้านเอิ้นบ่คือกันเนาะพี่น้อง นี่อีกดอกนึงพี่น้อง
มีสองดอกครับนี่อีกครับ
สองดอกนี่ แกงอิ่มพี่น้อง
โอ้ยดอกใหญ่แต่ว่าดอกยังแข็งยังงามอยู่ครับ
ปุ่น
คุณมีการเทสทดสอบ เดี๋ยวหาเบิ่งดอกน้อยเพิ่นครับเทื่อมีอีกครับผม หาเห็ดมื้อนี้ก็ เห็ดออกห่างๆเด้อครับพี่น้องครับ เทิงหลังภูจองนี่ก็เริ่มห่างครับผม แต่บ่รู้ว่าโซน อื่นเพิ่นยังซุ่มยังหยังบ่ แต่ว่าโซนที่ผมมามื้อนี้ก็ เริ่มแห้งครับพี่น้อง เดี๋ยวลุ้นนำกันยาวๆครับว่าสิได้พอแกงบ่ครับมื้อนี้ พี่น้องครับมาพ้อเห็ดละโงกครับบัดนี้ ละโงกเหลืองละโงกส้ม
ดอกจูมมันสองดอก นอกนั้นก็บานพี่น้องเปื่อยถิ่มเบิดแล้ว
อันนี้เปื่อย แตกสปอเรียบร้อย
บ่เอาดอกเนาะพี่น้อง
ไว้ให้เพิ่นเป็นเชื้ออยู่นี่แหละครับ
เชื่อแต่สองดอกนี่
สองดอกนี่ก็เหลือครึ่งเดียวดอกหนึ่งครับได้เต็มดอกดอกหนึ่งครับ <laughs>
บ่ดอกค่ะมัน เปื้อน
เห็ดหล่อเลี่ยมเด้อครับมื้อนี้หายากอีหลีครับพี่น้อง
แต่คันผู้ใดหูห่มหูมองก็ บ่เสียหายมาก็ไปซะ
แต่ว่า ผมกับแม่น้ำมนต์ขึ้นมานี่เขาเจ้าสวนลงเมื่อล่ะครับ มาก่อนได้หลายมาสายได้หน่อยคือผู้เฒ่าเพิ่นว่าน่ะบ่จักครับมื้อนี้ <laughs> หมานไผหมานมันครับไปพี่น้องไปอีกครับ พอเห็นละโงกพี่น้องแต่ว่าบานล่ะครับ
บ้านก็สิเอาพี่น้องเพราะว่าเราบ่ทันได้เฮ็ดพอแกงอยู่พี่น้อง
ยังแต่ว่าบานงามอยู่ครับผมเอาเลยแม่น้ำมนต์
บ้านใหม่อยู่ค่ะ
จักสิแกงจักสิป่นเด้อครับผักขาหรือว่าชะอมอยู่บ้านก็เริ่มปงงามแล้วยันแม่นป่นอยู่พี่น้อง <laughs> นี่ดอกงามครับ ตัวนั้นเปื่อยแล้วครับผม
เอาไว้
ถิ่มไว้เพิ่นเป็นเชื้ออยู่นี่แหละครับ
ไปเบิ่งทั้งผุ่นอีกพี่น้อง
เห็นอีกอยู่ครับ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเอาได้บ่อีกจุ่มหนึ่งครับผม บ่น่าสิได้ครับพี่น้องเปื่อยครับ <laughs> ไปครับผม พ้อทางลงเมืออีกแล้วครับพี่น้อง เห็ดละโงกดอกเดียวอีกแล้วครับ
อยู่ผู้เดียวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เปื้อนครับเปื้อน คือบ่มีหมู่เด้อบ้านนี้อยู่ ดูอยู่ในเดินหิน หินลูกรัง หินลูกรังแม่พี่น้อง งามอยู่ครับ แต่ว่าเปื้อนนิดหน่อยครับผม แต่บ่มีหมู่อีกแล้วครับ
โอ้ยพี่น้องเขาถามแม่น้ำมนต์อยู่
ทางลงเมือพอดีครับ เห็ดละโงก
ปลา
ดอกงามๆครับผม มื้อเช้าขึ้นมาก็เบิ่งอยู่ครับบ่เห็น
เพิ่นบ่ทันโผล่พี่น้องเอ้ยเพิ่นเลยบ่เห็น เปื้อนแน่เด้อพี่น้อง
ดอกงามครับ
ดอกงามงาม นึกว่าสิบ่ได้เก็บแล้วมื้อนี้ ยังได้เก็บดอกงามอยู่เนาะ
อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง ปานเห็ดเผาะดอกนี้
ตากระถาน้อยโพดเนาะพี่น้อง
ดินเริ่มแห้งเด้อครับ หลังภูจอง คันฝนบ่เร่งมาอีก อาจสิห่างครับเห็ด ไปครับผม ครับพ่อแม่พี่น้องครับ ตอนนี้ผมกับแม่น้ำมนต์ก็ลงมาฮอดหม่องจอดรถแล้วพี่น้อง เพราะว่าหาเลาะไปเรื่อยๆก็บ่พ้ออีกเลยครับผม เห็ดเริ่มห่างครับ เดี๋ยวมาสรุปเห็ดกันครับว่าผมกับแม่น้ำมนต์หมานบ่มื้อนี้ ไปเบิ่งกันครับผม นี่ครับพี่น้อง ก็เป็นเห็ดรวมครับมื้อนี้ มีสารพัดเห็ด มีเห็ดละโงก เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งแต้ หรือว่าเห็ดเผิ้งหมากหว้าครับ เห็ดบด เห็ดขอนก็ได้บ่หลายครับพี่น้อง เห็ดขาวดินก็มีครับผม เป็นเห็ดรวม ได้แกงหนึ่งอยู่ครับ อีกกะต่าหนึ่งก็เป็นดอกหว่านครับผม ดอกหว่านกับหน่อไม้สามสี่หน่อครับ ก็สิได้ต้มดอกหว่านนี่แหละครับพี่น้อง จ้ำแจ่ว หรือว่าป่นกับเห็ดละโงกบานนี่แหละครับผม รวมๆแล้วมื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้อง เพราะว่าอยากมาเบิ่งสำรวจนำครับว่าตอนนี้ภูจองมีเห็ดหยังออกแน่ ก็ถือว่าหมานอยู่ครับ ได้แกงอยู่ครับ ครับพ่อแม่พี่น้องครับ บัดนี้ก็สิได้พาแม่น้ำมนต์กลับลงไปบ้านแล้วครับผม
บ่ายละสิเที่ยงละพี่น้อง สิบ่ายหรือสิเที่ยง
สิบ่ายเลยล่ะครับ มืดฟ้ามัวดินมาอีกแล้วพี่น้อง ฝนคือสิตกอีกแล้วครับผม
เทิงภูนี่มันมืดเป็นจั่งใดพี่น้อง เอา
ก็คือสิแล้วแลงแล้วเที่ยงอยู่ครับมื้อนี้ เมนูเห็ดมื้อนี้ ถือว่าหมานอยู่ครับ
ได้แกงหนึ่งอยู่พี่น้อง
ครับ จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้พ่อน้ำมนต์กับแม่น้ำมนต์นำแน่เด้อครับผม
ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์พี่น้อง
เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่ามื้ออื่นผมกับแม่น้ำมนต์สิพาพ่อแม่พี่น้องไปทางใดครับ สำหรับมื้อนี้ไปก่อนครับผม
สวัสดีค่ะ